ประธานชมรมคนเลี้ยงกบอำเภอเมืองจันทร์ คุณนายพาทีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะเราวันนี้กบมาอยู่นอกกะลาแล้ววันนี้นะฮะ พี่นายนี่มีคนบอกว่านอนนั่งคุยกับกบทั้งวันเลย นะฮะเป็นประธานชมรม
ตัวจริง
คนตัวจริงครับท่านนายอำเภอครับ เป็นประธานชมรมคนเลี้ยงกบอำเภอเมืองจันทร์นะครับเป็นไงบ้างพี่
แต่ก่อนก็เคยเลี้ยงเป็นกบนาครับ
ครับ
ผมเคยจับเลี้ยงกบนามาเลี้ยงไว้ แต่เลี้ยงกบนานั้นไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
คือมันไม่ค่อยกินอาหารไม่ค่อยโต
ครับ
ก็ล้มเลิกไปก็หลายปีพอหลังๆมาได้ยิน
อืม
มีข่าวว่ามีกบมาเลี้ยง
อืม
แถวเขตอำเภออุทุมพรแล้วนี่
ครับ
ใกล้ๆผมก็
อืม
สนใจ
อืม
ผมมีโอกาสได้ไปดูไปชม ไป
ครับ
ดูที่ฟาร์มเลี้ยง
อืม
ผมไปดูแล้วก็เห็นกบ ที่เขาเลี้ยงไว้ก็ตัวโตสวยงาม
อื
ผมก็ถามว่ามันเป็นกบ
ม
เลี้ยงไม่ใช่กบที่กบจากนากบเลี้ยงจากฟาร์มเป็นกบจานนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ อืม
ผมก็ลอง ซื้อมาเลี้ยงสัก300ตัว
ครับ
เลี้ยงมาได้สัก 3-4 เดือน ไม่กินก็ไม่กล้ากินผมเสียดาย
ครับ เสียดายแหละครับ
ตัวสวย
อ๋อ
ผมว่าน่าจะ
เลี้ยงไม่อยู่
ผมคิดว่าน่าจะทำแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ได้
อ๋อ
ผมก็คิด กินก็ไม่กล้ากินจะขายก็ไม่กล้าขาย
ครับ
กบแค่300ตัวผมก็เลือกคัดเอาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่สวยๆหน่อยไว้
อืม ครับ
ผมก็เริ่มศึกษา
อืม
ดูว่า วงจรชีวิตของมันยังไงการจะ
อืม
ออกฟักไข่ฟักตัวลูกออดออกมาเป็นยังไงผมก็ไปถามผู้รู้หรือศึกษาตามดูตามหนังสือ
อืม ครับ อืม
ผมก็ลองผิดลองถูกมาก็เยอะ ก็ตกลง
ได้สักกี่ปีแล้วเลี้ยงมาแบบเป็นอาชีพเลยนะครับ
เลี้ยงมาก็เริ่ม5 ปีนี้นะครับที่
เข้าสู่ปีที่5นะครับ
กับปีที่5ปีนี้
แล้วช่องทางการตลาดของคุณนายเนี่ยเรามีวิธีการขายยังไงพูดง่ายๆเลยดีกว่า
ต้องการตลาดก็ขายส่วนมากก็จะขายแต่แรกๆเลยปีแรกๆก็จะขายตามหมู่บ้านไปก่อน
อืม อืม
พอหลังๆวันนี้ปี2 ปีก็เริ่มมีโครงการอยู่ดีมีสุข SML ที่โครงการเศรษฐกิจพอเพียงที่
ครับ อืม อืม
เริ่มมีมาก็เริ่มมีโครงการเข้ามาสั่งลูกกบ
ครับ
ครั้งละเป็นหมื่นๆตัวอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไปเลี้ยงเป็นโครงการแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลด้วยต่างจังหวัดต่างอำเภอก็มีมา
อืม
ก็ได้ สั่งทำลูกกบแล้วก็เพาะพันธุ์ลูกกบแล้วก็ขยายขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ขึ้นเยอะขึ้นทุกปีเยอะทุกปีมาถึงปีนี้ก็เยอะกว่าปีที่แล้ว
สักกี่ตัวครับตอนนี้
ตอนนี้สัก ไม่พันนะครับ
ครับไม่ที่เลี้ยงในบ่อเลยคร่าวๆเนี่ย
ช่วงนี้นะครับ
เออทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยก็ เฉพาะตัวที่เหลือ
ครับ
ประมาณสัก 2,000 น่าจะได้ครับที่เหลืออยู่ตอนนี้
2,000 ได้ มีกี่บ่อครับตอนนี้
ที่บ่อที่ยังมีส่วนมากจะเป็นบ่อที่บ่ออนุบาลบ่อเพาะนะครับที่ลูกกบมันมีแล้ว
อืม ครับ อืม
ก็มีอยู่ประมาณสัก 5-6 บ่อครับที่เหลืออยู่
อืมถือว่าการเลี้ยงกบเนี่ยมันเลี้ยงตัวเราได้ไหมครับเลี้ยงครอบครัวเราได้ไหม
เลี้ยงได้ครับ
อื
เลี้ยงกบนี่เลี้ยงได้ผมว่าเลี้ยงได้เลยครับ
ม อืมแล้วเรามีการประสานงานกันในชมรมยังไงครับตอนนี้มีคนกี่คนในชมรมเราตอนนี้
ตอนนี้ก็ในกลุ่มชมรมของการเลี้ยงกบนี้ก็มีอยู่วัน
30 คน
30 คนครับ 30 กว่าคนนี่แหละครับ
ครับ แล้วทางท่านนายอำเภอนะมีส่วนดูแลเรื่องการตลาดให้ทางชมรมเลี้ยงกบอำเภอเมืองจันทร์ไหมครับ
คือตอนนี้ในส่วนของทางอำเภอเองก็กำลัง
อืม
บูรณาการ
ครับ
บรรยากาศของการ
อืม
สร้างอาชีพจากกบ
ครับ
กับพ่อแม่พี่น้อง โดยที่เราได้ พยายามที่จะเจาะในเชิงลึกว่าอย่าง คุณนายเนี่ยที่เขาทำเรื่องกบมาแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่ได้
ครับ
ทีนี้เราก็ทำยังไงให้เอาความรู้ของเขา
อืม ครับ
ถือว่าเป็นปราชญ์คนหนึ่ง
เป็นปราชญ์ชาวบ้านเลยนะฮะ
นะครับ ก็เอาความรู้ของเขาเนี่ย
ครับ
มาเป็นตัวอย่างให้กับทางพ่อแม่พี่น้องอีกหลายๆท่านซึ่งหลายท่านอาจจะยังไปเดินไปถึงยังไม่ถึงขั้นความสำเร็จของคุณนาย
อืม อืม
ใช่ไหมครับก็ยังลังเลอยู่
ครับ
ทราบจากหลายท่านทีมงานซึ่งผมมาหลังเนี่ย
ฮะ
ว่าเขาได้ทำไปบ้างแล้วหลายครอบครัว
ครับ
แต่หลายท่านอาจจะทำแล้วหยุด ทำแล้วไม่กล้าที่จะเดินต่อไป
ครับ
อาจจะเจออุปสรรคแล้วแก้ไม่ได้หรืออาจจะยังไม่รู้แนวทางที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับเราเองก็ต้องมาช่วยกันนะครับ
อืม
ผมมี3วิชาที่จะให้เขาด้วยซ้ำว่าถ้าเขาเลี้ยงกบเนี่ยเขาต้องมี3วิชา
เออนี่
วิชาแรกเขาต้องมีวิชาการ
ครับ
เขาต้องรอบรู้เรียนรู้วิธีการเลี้ยงกบ
อืม ครับ
ดูแลกบต้นทุนกบการบริหารจัดการที่ท่านผอ.พูดในโรงเรียนต่อไปก็จะส่งเสริมว่าทำไงให้โรงเรียนมีเลี้ยงกบเป็นอาหารกลางวันเด็กทั้งอำเภอ
อืมอืม อืม ครับ
มี14โรงก็ให้มันมีให้เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนต่อครูบาอาจารย์
อืม
วิชาการเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องรู้
ครับ
จะเลี้ยงแบบมวยวัดคงไม่ได้
อืม
นะครับ วิชาที่2คือต้องมีวิชาชีพเลี้ยงแล้วต้องมีรายได้
อืม ครับ
เลี้ยงแล้วต้องลดรายจ่ายได้ในครอบครัว
ครับ
ทำให้มันเกิด อยู่ได้อย่างที่ท่านพิธีกรว่าอยู่ได้ไหมเพราะนี่คือหัวใจสำคัญถ้าทำแล้วมันขาดทุนมากๆชาวบ้านก็จะไม่มีแรงที่อยากจะทำ
ครับ อืม อืม ครับ
สุดท้ายเลี้ยงแล้วมีวิชาการวิชาชีพแล้วต้องมีวิชาชีวิต
อือฮือ
คือเลี้ยงแล้วมันต้องได้อะไรจากการเลี้ยงกบ
ครับ
เราจะ อย่างที่ท่านผอ.บอกเราทวนกระแสทุนนิยมไม่ได้แต่เราไปกับทุนนิยมอย่าง
อืม ครับ อย่างเข้าใจ
รู้เท่าทัน ได้
อืม
เหมือนเราอยู่ในแม่น้ำเชี่ยว
ครับ
เราก็เลาะตามขอบน้ำไปก็ได้แต่ไปกับเขาเหมือนกันไปแบบมีความสุข
เออ ครับ เออ
ไม่ได้เดือดร้อน
ครับ
ไม่ต้องไปพะวงว่าเราจะจมน้ำหรือเปล่าเราจะโดนคลื่นมากระแทกหรือเปล่า
อื
ซึ่งสิ่งเหล่านี้
ม
ในหลวงท่านพระราชทานมาเราควรต้อง ศึกษาจากการเลี้ยงกบก็ศึกษาได้
อืม ครับเรียกว่าเป็นการเรียนรู้กระแสโลกอย่างเข้าใจ
ถูก
ปรับตัวให้เข้าทันใช่ไหมฮะ
ก็ไปสู่ชีวิตเมืองจันทร์ชีวิตพอเพียง
นั่นกลับมาแล้วฮะโอ้โหนะฮะ
ชีวิตเมืองจันทร์ชีวิตพอเพียง
ก็แล้ว ดูแล้วเป็นอำเภอที่อบอุ่นนะครับเพราะระหว่างทางเข้ามาเนี่ยเหมือนแล้วเข้าไปใน
มีแต่ป่านะ
ใช่ฮะจริงๆเหมือนเข้ามาในป่านะครับตอนแรกบอกว่าทีมงานว่าจะไปเมืองจันทร์เขานึกว่าจะไปเมืองจันทบุรีครับ
ถูก
อ๋อ
ครับถ้าไปเมืองจันทบุรีก็ไปไกลแล้วนะฮะ
แถวนี้ สายเลือดมันเป็นสายเลือดเดียวกัน
เออ อื
นะครับเป็นชุมชนเดียวจริงๆแล้ว3ตำบลก็จริงก็เหมือน1ชุมชนก็คือชุมชนกุยนะครับ
ม อืม ครับ ดูแลอบอุ่นนะฮะ
ต้องฝากนิดนึงบอกท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการว่า
ครับ ฮะ ครับ
หลายท่านอาจจะเป็นคนในเมืองอยู่ในเมือง
ครับ
อาจจะพอมองว่าเมืองจันทร์แหมไม่รู้อยู่ตรงไหนสงสัยจะไกลลำบากไม่ไปดีกว่าอะไรเงี้ย
ครับ
ลองหาเสียสละเวลาสักเล็กน้อยถือว่าขับรถไปดูบรรยากาศต่างจังหวัดต่างอำเภอ
อืม อืม ครับ อืม
ท่านก็จะพบอะไรหลายอย่างที่ในเมืองไม่มี
มาถึง คำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับเพราะแดดเริ่มจะไล่เรามาแล้ว <laughs> ต้องคงเป็นเรื่องของเทศกาลกินกบที่ถึงนี้นะครับเพราะวันนั้นเราก็คงได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ให้ทุกท่านฝากแล้วกันเริ่มที่ท่านนายอำเภอครับฝากถึงเรื่องเทศกาลกินกบหน่อยแล้วกัน
ก็ในวันนั้นเนี่ย
ครับ
จริงๆมันมีกิจกรรมหลักๆอยู่3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องการแข่งขัน
ครับ อย่าพูดหมดนะครับท่านครับอย่าพูดหมดเดี๋ยวสั้น
สั้นๆเรื่องแรกเรื่องการแข่งขันทางวิชาการ
ครับ
ซึ่งท่านผอ.สมพรเป็นเจ้าภาพหลักซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของนักเรียนที่จะต้องมีความเป็นเลิศทางวิชาการ
อืม ครับ อืม ครับ
เรื่องสองก็คือเรื่องการส่งเสริมรายได้เกษตรกรจากการเลี้ยงกบ
อืม
ก็คือเรื่องกิจกรรมเทศกาลกินกบ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งคือทางอำเภอก็จะนำอำเภอเคลื่อนที่ออกไปบริการพ่อแม่พี่น้อง
อืม ครับ
ในสิ่ง หลายอย่างที่ทางภาครัฐจะนำไปบริการกับพี่น้องถึงที่
อืม
โดยจุดแรกเนี่ยปีนี้เรารวมกันที่โรงเรียน
วรคุณอุปถัมภ์
วรคุณอุปถัมภ์
ครับ
ทุกอย่างมาพ่อแม่พี่น้องมาก็มาจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยว มาถึงก็ได้มีโอกาสทั้ง3รายการ
อืม
ในวันช่วงเดียวกัน
อืม ครับไปต่อที่ท่านนายกอบตหนองใหญ่ครับว่างั้นเป็น เต็มที่เลยครับเผื่อคนจะมากันมาไม่ถูกก็มีนะ
ครับ
บอกเส้นทาง
เส้นทางด้วยเส้นทางด้วยอย่าลืมนะฮะ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับได้มาเที่ยวเมืองจันทร์
ฮะ ครับ
อำเภอเมืองจันทร์ของเราก็เป็นอำเภอขนาดเล็กนะครับ
อืม
แต่เรื่องวัฒนธรรมความนอบน้อมถ่อมตนนะครับก็มีโดยเฉพาะการยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ตามปรัชญาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้นะครับ
ครับ
เรามีวิถีชีวิตอย่างเรียบง่ายตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ลุกขึ้นมาวิถีชีวิตของเราก็
อืม
ไม่หวือหวานะครับ
อืม ครับ
การจัดงานเทศกาลกินกบก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง
อืม
ที่เราต้องการประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องชาวไทยได้รับทราบว่าเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษอยู่ในแผนที่ประเทศไทยจุดไหน
อยู่ตรงไหนของประเทศไทย
ก็อยากบอกท่านว่าเมืองจันทร์ของเรา
ครับ
แยกออกจากอำเภออุทุมพรนะครับจะเป็น
ครับ
อำเภอหลักอำเภอแม่ของเราแต่ตอนนี้เราเป็นอำเภอของเราเองแล้วโดยมีท่านนายอำเภอนายกรเจนสุภวงศ์เป็นนายอำเภอเป็นที่รักใคร่ของพี่น้องชาวอำเภอเมืองจันทร์
อืม อ่า ครับ อืม ครับ
นอกจากท่านมาดูกบก็มาดูนายอำเภอหล่อที่สุด
อายุน้อยที่สุดด้วยละ
ในวันที่24นะครับ24 ธันวาคม
ย้ำกันอีกครั้งนึงครับว่าเทศกาลกินกบนี่วันไหนยังไงเอาชัดๆเลยวันไหนมั่ง
ครับ การจัดกิจกรรมเทศกาลกินกบ
ครับ
วันเราจะจัดจริงๆแล้วมันมี3วัน
ครับ
แต่วันที่เราจะมีการแข่งขันกันและมีพิธีแต่งงานกบก็คือวันที่24ครับ
24ก็คือ
24 ธันวาคม
อ๋อแต่ว่ามี3วัน
ครับ
24 25 26ไหมฮะ
วันที่25 26ก็จะเป็นการแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการของเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองจันทร์
อ๋อ
ซึ่งท่านประธานเครือข่ายคือท่านผอ.สมพรอาสา
แต่มาได้ทั้ง3วันเลย
มา 3 วัน
ครับทั้ง3วันขอเชิญ
เขามีความรู้เยอะแยะเลยวันนั้น
ครับจะมีการแข่งขันวิชาการนักเรียนระดับประถมศึกษาระดับมัธยมนะครับ
อืม ครับ อืม
มีมากมาย
ครับ
ทั้ง14โรงเรียนครับมาแข่งขันกันวันนั้น
ไปต่อที่ท่านผอ.สมพรครับวันนั้นเป็นไงบ้าง
ครับ
อย่าพูดหมดนะครับท่านผอ.
ก็ คงไม่พูดหมดนะครับ
เดี๋ยวเขาจะ รู้กันหมดเลย
แต่ว่าสำคัญนี่
ครับ
ผมมีความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้มาปฏิบัติหน้าที่ราชการที่อำเภอเมืองจันทร์เนี่ย
อืม ครับ
โดยเฉพาะงานวิชาการทางการศึกษาที่เราจัดความเป็นเลิศในทุกปีทุกปีเนี่ยเราทำอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะครับทำยังไงเราจะช่วยเหลือชุมชนสังคมของเราเนี่ยที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กเนี่ย
ครับ
ได้มีโอกาสใช้ประโยชน์จากงานตรงนี้
อืม
ในที่สุดก็มาคิดกันว่าพื้นฐานส่วนหนึ่งที่เกษตรกรเลี้ยงกบ เขาเลี้ยงได้ถึงนอกฤดูเก็บเกี่ยวในฤดูเก็บเกี่ยวนี่เขาเลี้ยงได้ตลอด
อา
สามารถทำได้ทั้งปี
ครับ
เพราะถ้าเราเปิดงานนี้นี่ให้เป็นที่รับรู้ของพี่น้องประชาชนแล้วก็
อืม
ผมเชื่อว่า เขาสามารถที่จะเพิ่มรายได้ในครัวเรือนได้เพิ่มขึ้นเบื้องต้นในปีนี้ผมถามคุณนายซึ่งเป็นประธานชมรมเนี่ย
อืม
ปีนี้ได้เป็นแสนนะครับแต่เป็นแสนที่ว่านี่ยังไม่ได้หักต้นทุนแต่ว่าเป็นเงินนี่แสนกว่าบาทเพราะว่าเขาขายกบตัวละบาทละบาทละบาทเนี่ยแต่ถ้าตลาดมันกว้างขึ้นมันใหญ่ขึ้นเนี่ยอย่าว่าแต่แสนเลยครับ
อืม อืม ครับ อืม อืม
รายได้จะต้องมีมากขึ้น
ครับ
มันจะส่งผลให้เขาได้ดูแลลูกหลานนี่เรื่องปัจจัยค่าใช้จ่ายเนี่ยให้ลูกหลานได้มีโอกาสได้ศึกษามากขึ้นสูงขึ้นนั่นก็หมายความว่าชีวิตจะมีคุณภาพที่ดีขึ้นผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
อืม อืม ครับ
เพราะก็เชิญชวนให้มาท่องเที่ยวมาชมมาดูการบูรณาการของทุกภาคส่วนราชการครับ
อืมผมว่าเป็นคำตอบของท่านนายอำเภอนะครับวิชาการ
วิชาชีพ
วิชาชีพวิชาชีวิตโอ้โหตอบทุกอย่างเหมือนนัดกันมาเลยนะ
วิชาชีวิต
<laughs> มาถามมาถึงคุณหมอครับจะทำอะไรกินกันดีวะนั้น
ผมว่า
กบอะไรดี
กินแล้ว
ฮะ
มันต้องดูแลส่วนอื่นด้วย
ครับ
ทางสาธารณสุขก็จะให้เป็นงานใหญ่เหมือนกัน
อ่า
จะจัดเขาเรียกว่า ตลาดนัดแต่เป็นตลาดนัดสุขภาพ
อืม มีเมนูพิเศษไหมฮะกบวันนั้น มีไหมฮะ
มีครับ
มีอะไรฮะ
มีครับ
อะไร
ต้มเป็ดกบ
ต้มเป็ดกบ กบผัดเผ็ด
อืม ครับ
กบต้มยำ
อืม
หลามกบ
หมกกบหลามกบ
โอ้โห
โดยส่วนสาธารณสุขนี่
ครับ
จะเป็นผู้ดูแลด้านความสะอาด
ถามพิธีกรเคยเห็นข้าวหลามกบไหมครับ
มาวันนั้น
อยากจะมาเจอครับเนี่ยยังไม่เคยเห็นครับ
มาเจอ ในส่วนสาธารณสุขที่ต้องทำที่นำมาเพิ่มนอกจาก
เออ ไม่เคยเจอ ครับ
กิจกรรมกบประกวดกบอะไรเยอะแยะแล้ว
เออ
ก็จะ จัดตลาดนัดสุขภาพขึ้น
ครับ
โดยให้เจ้าหน้าที่เราทั้งหมดที่มีทั้งสถานีอนามัยทั้ง4แห่งโรงพยาบาลทั้งหมอมาด้วย
อืม อืม
มาเปิดตลาดนัดสุขภาพเพื่อดูแลสุขภาพพี่น้องอำเภอเมืองจันทร์
ครับ
ท่านมาเที่ยวงาน
อืม ครับ
เอาสุขภาพมาด้วยเราจะดูแลให้
เออ
นะครับเราจะตั้งเหมือน ตลาดนัดเลยคือมีความฝังใจว่าไปตลาดนัดแล้วอยากได้ทุกอย่าง
อืม
ก็มาดูกบแล้วก็มาดูแลสุขภาพด้วย
ครับ
เราก็จะจัดหน่วยบริการทั้งหมด5จุดสถานีไม้บ้านเมืองจันทร์สถานีไม้บ้านตะโกนสถานีไม้บ้านปาซิวสถานีไม้กาและโรงพยาบาลเมืองจันทร์
อืม ครับ อืม อืม
เป็นศูนย์ให้บริการสุขภาพเลยทั้ง3วันเลยนะ
ครับ มาทั้ง3 วันเลย
มาทั้ง 3วันเลย
ครับ
ก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับชาวอำเภอเมืองจันทร์นะครับทุกคนที่
เอาเลยครับ อืม
อยู่ในเมืองจันทร์หรือนอกเมืองจันทร์ก็ได้ถ้าอยากให้เจ้าหน้าที่เราเจ้าที่ของสถานีอนามัยเจ้าที่โรงพยาบาลดูแลสุขภาพพี่น้อง
ครับ
ก็เชิญมาเที่ยวงานเทศกาลกินกบเมืองจันทร์นะครับในวันที่
อืม อืม
24 25 26 ธันวาคม 2551 เราจะดูแลสุขภาพของทุกท่านที่มาร่วมงาน
อ่า ครับ
ฟรีครับฟรี
ฟรีเลย
ไม่ต้องเสียตังค์ครับ
โอ้โหนะฮะ
เราจะให้บริการฟรีครับ
พูดถึงเมนูกบเมื่อกี้หลายท่านในน้ำลายไหลเลยนะฮะหัวหน้าไทยใหม่ตะโกนครับ เชิญชวนคนศรีสะเกษและคนจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวชมงานหน่อย
ครับผม ก็ตามที่ ทุกท่านก็ได้นำเรียนนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับเทศกาลกินกบ คือในส่วนของบุคลากรในพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ก็คงจะได้เชิญชวนพี่น้องอสมนะครับวันนั้นนี่เราจะ
ครับ
ได้มีการนัดแนะกันแล้วนะครับ ตอนนี้นัดแนะอสมทั้ง 520 คนทั้งหมดของเมืองจันทร์นะครับ
อืม ครับ อืม
เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ จะเป็นคณะกรรมการด้วย แล้วก็จะให้คำแนะนำด้วย แล้วก็อยู่ตามซุ้มต่างๆ แล้วก็
ครับ
จะช่วยเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพต่างๆด้วยนะครับ
อืม
ในส่วนนั้น
ครับ
จะอสม520 คนก็จะเข้าไปอยู่ในงานทั้งหมดเลยนะครับ ในวันนั้นนะครับ
อืม
ทุกหมู่บ้าน
ทุกหมู่บ้านเลยไปกันหมดเลย
ทุกหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านไปกันหมดเลยนะครับ
ก็ต้องไปถึงพี่ของงานด้วยครับวันนั้น พี่นายนะต้องขอเรียกพี่แล้วกันนะครับ กบวันนั้นจะไปกี่ครอบครัวครับวันนั้น
ผมวันนั้นก็จะไปเยอะครับ
เอ
ไปเยอะครับ
เชิญชวนคนศรีสะเกษนะครับมาเที่ยวชมงานหน่อย ครับ
ขอเชิญชวนพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษมา
อืม อืม
ลองมาชิม อาหารจากทำจากกบ
ครับ
ทุกชนิดทุกอย่างมีทั้งต้มมีทั้งทอดมีทั้งย่างมีทั้งยัดไส้แล้วก็หลามกบนะครับ
อืม อะไรยัดไส้ฮะอะไรยัดไส้ฮะ
ยัดไส้ครับ
กบยัดไส้
เอากบยัดไส้นะฮะ
ยัดไส้
ท่านนายอำเภอเดี๋ยว ท่านนายอำเภอเคยกินกบไหมฮะเคยทานนะฮะ
เคยทาน
ข้าวหลามเนี่ยเป็นไง
ก็หลามยัง
ยังต้องลองพร้อมกันครับ
แต่กบอย่างอื่นนะเคยทาน
อ๋อยกเว้นกบสุวรรณันท์ ยังไม่เคยทานนะ หวังว่าวันนั้นคงเจอกันทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาละเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนะครับกับเทศกาลกินกบแล้วก็การแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการของชาวอำเภอเมืองจันทร์ จาอะกู๊ด ถูกไหมฮะ
ครับ
จาก
จาอะกู๊ด
กูด
เป็นภาษาสวย
อะกูดแปลว่ากบ จาแปลว่ากิน อะกูดแปลว่ากบ
เรามาฟังสำเนียงแท้ๆกันวันที่ 24 25 26 ที่ถึงนี้นะครับกับเทศกาลกินกบและการแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการของชาวอำเภอเมืองจันทร์วันนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ